ช่วงเที่ยงคืนพอดีนะครับเขาจุดพลุกันฉลองอย่าง มโหฬารกับปีใหม่หมาครับพี่น้องหมามันตกใจครับมันแลนมากป่ะเนี่ยตัดหน้าผมนะครับหมาตัวใหญ่มากนะครับแล้วทำให้รถผมก็ได้รับความเสียหายตอนนี้ซ่อมอยู่ที่ศูนย์ขากลับมาเดินทางกลับจะถึงออฟฟิศอยู่แล้วชนงัวครับซวยซ้ำซวยซ่อนคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดงตีนดีผู้ดีตีนปื่มและผู้ที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก๋ว สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมนะครับไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลยนะครับเป็นเวลาเกือบหลายเดือนเพราะว่าอยู่ในช่วงของต้นปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีใหม่นะครับที่ผ่านมาก็มีติดงานติดการไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานเผาบ้านเก่างานเอาเสาลงหลุมเดินทางไปหลายหม่องหลายบอนนะครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับเนาะก็ต้องบอกว่านะครับปีใหม่นี่หลายๆคนอาจจะเริ่มต้นที่ดีนะครับซองดูฮีกันนะครับขออนุญาตอวยพรปีใหม่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกคนทุกท่านทุกคนที่คอย Subscribe คอยกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับซองดูฮีมาตลอดนะครับต้องบอกว่าปีนี้ผมโคตรซวยนะครับซวยมากที่ถามว่าซวยมากหรือบ่ซวยมากนี่มันเกิดจากอีหยังหูบ่ครับซวยแห้ง บอกว่าสิเจอได้หลายเรื่องหลายๆเล่าเข้ามาในชีวิตเจอหลายๆเรื่องหลายๆราวเข้ามาในชีวิตเจอทุกสิ่งทุกอย่างเจอสิ่งที่บั่นทอนจิตใจเจอเรื่องโน้นเรื่องนี้สารพัดเรื่องเป็นมรสุมชีวิตเข้ามาแต่ก็ไม่ย่อท้อ แต่ก็ไม่เคยท้อนะครับได้แต่กัดเขี้ยวและยุ่มดากสู้ต่อไปนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องสู้ต่อไปนะครับเมื่อเจอปัญหาเข้ามาเราก็ต้องแก้ไขกันไปสิ้นปีที่ผ่านมานี่นะครับโดยสาเหตุที่ว่าผมเนี่ย ไปงานหลายหม่องหลายบอนนะครับกับปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุนะครับเนาะที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าผมประสบอุบัติเหตุเนาะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมช่วงเวลา เที่ยงคืนนะครับโดยประมาณก็คือเขาดาวนะครับผมประสบอุบัติเหตุโดยการขับรถโตโยต้าเอาผาดเดินทางไปงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปรากฏว่าในช่วงขาไปเนี่ยนะครับช่วงเที่ยงคืนพอดีนะครับเขาจุดพลุกันฉลองอย่าง มโหฬารกับปีใหม่หมาครับพี่น้องหมามันตกใจครับมันแลนมากป่ะเนี่ยตัดหน้าผมนะครับหมาตัวใหญ่มากนะครับแล้วทำให้รถผมก็ได้รับความเสียหายตอนนี้ซ่อมอยู่ที่ศูนย์ซวยซ้ำซวยซ่อนบ่พ่อครับปีนี้ด้วยเราเป็นเบญจเพสด้วยอายุยี่สิบห้าปีด้วยนะครับก็คือบางทีเราอาจจะไม่เชื่อหรอกว่าเฮ้ยยี่สิบห้าปีมันต้องเจอแบบนี้แบบนี้หรอวะผมเจอมาหมดแล้วนะครับทุกอย่างยี่สิบห้าปีแม่งเจอจริงๆด้วยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับยี่สิบห้าปีซ้ำบ่น้ำครับ รถโตโยต้าเอาผาดผมไปชนหมาแล้วนะครับเอาขึ้นรถสไลด์กลับมาซ่อมที่จังหวัดศรีสะเกษ ในขณะที่น้องๆเนี่ยไปรับอยู่ที่จุดเกิดเหตุเพื่อกลับมานะครับเอารถตู้คันนี้ไปรับครับขากลับมาจะถึงออฟฟิศอยู่แล้วครับมาเบิ่งครับพี่น้องขากลับมาเดินทางกลับจะถึงออฟฟิศอยู่แล้วชนงัวครับชนงัวครับ จะถึงออฟฟิศอยู่แล้วนะครับผมชนวัวใหญ่มากคู่กรณีผมครับตอนนี้มีแต่ง่วกับหมาจักสิเอาผิดก็ผู้ใดขันง่วตายกับพ่อเด็กปาดซ้อยจูอยู่เด้แต่ว่าคู่กรณีอันแรกก็คือที่ส้นเอาผาดคือเสียชีวิตค่าทีครับก็คือหมานั่นเองนะครับขอให้วิญญาณของหมาสู่สุคติเด้อแต่ว่ารถผมก็ยังซ่อมได้อยู่ว่าเป็นหยังนะครับเนาะอันนี้ก็คือแผลนี่คือส้นงัวเดี๋ยวก็สิเอาไปส่งซ่อมนะครับปรากฏว่าปีใหม่นี้ผมน่าจะเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดคือชนไปแล้วสองคันแต่ก็ไม่ท้อนะครับก็สู้ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้ชีวิตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เดินทางกลับมาแล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพบ่มีรถใส่แล้วพี่น้องกสิมีคันสิขี่รถแห่ไปตลาดมันก็ใหญ่โพด นะครับขี่เขาห่างบ่ได้กะบ่เป็นหยังครับให้น้องนี่ล่าโอ้ยนี่ล่า
ฮะ
ทำอะไรนี่
ก็พี่บอกล้างรถ หนูก็อาบน้ำทาแป้งให้มัน
พี่บอกว่าให้ล้างมอเตอร์ไซค์ให้พี่หน่อยพี่ไม่มีรถใช้แล้ว
อ้าว
พี่ก็จะใช้ไอ้ จี พี เอส ล็อกเนี่ยเอาขี่ไปตลาดขี่ไปนู่นขี่ไปนี่ขี่ไปงานหน่อยไม่ได้บอกว่าให้ล้างให้อาบน้ำรถมันไม่ใช่เด็กน้อยมึงจะไปอาบน้ำให้มันทำไม
อ้าวเหรอ
เออแหมปะแป้งเสมือนสงกรานต์นะไอ้สัตว์ โอ้ย ให้ล้างรถ
เอา
จะแมนจ้างผู้ใดมาอยู่ในกูแต่ละมือแต่ละเว้นกูละศูนย์อันว่าบากานี่กับผู้หนึงนี่ให้ขับรถแห่ไปก็ถือแต่ดานกูบนโทษนำไปประกันอยู่ตำรวจจับบนไหนวะหนามึงมันรอดตำรวจบนไหนนี่โอเคครับผมพี่น้องครับสุขุทุกคนลำล่าพี่น้องไปก่อนนะครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วก็สนุกสนานเช่นเคยกับซองดูฮีครับอวยพรให้พี่น้องมีความสุขความเจริญได้ครับเด้อพี่น้องสุขุทุกคนครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับถึงแม้ว่าผมจะเจออุปสรรคมากมายในชีวิตเข้ามาผมก็สัญญาว่าจะผ่านมันไปให้ได้แล้วก็ไตร่ตรองด้วยสติปัญญานะครับผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นเบญจเพสนี้ไปให้ได้สิ่งหนึ่งนั้นก็คือกำลังใจของทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับของผมทุกคนนะครับที่อยู่เคียงข้างผมและก็เพื่อนๆผมทุกคนที่อยู่เคียงข้างไข่ผมมาตลอดนะครับท่านผู้ชมวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่ล่ะเฮ็ดอีหยังอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
ออกเบิ้งเพื่อนมันสิรู้ <laughs> แก๋ว